ก็สวัสดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ ไอฟันอาทิตย์พอดีผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ ติดงานกลับมากรุงเทพไม่ทันก็ โดน หลายๆห้องโวยวายนะครับ อัปเดตไม่ทัน <laughs> วันนี้ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ยุ่งปิด คิว สาม ด้วยเนาะแล้วก็เปิด คิว สี่ กันก็ วุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตหน่อยกันเพราะสถานการณ์มันก็มีบางคนก็เป็นห่วงนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ ดี เอ็กซ์ วาย ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟเทคนิคล้วนๆนะครับ เป็น Data Backup แล้วก็ No Bias นะครับ No Hype นะครับ แม้อาจจะมีกาวบ้างนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ ดี เอ็กซ์ วาย ก่อนเลยนะครับ วันนี้เนี่ย ช่วงเย็นเนี่ยมันมีประเด็นนิดนึงนะครับ มันก็ไม่ได้ประเด็นช่วงเย็นหรอก จริงๆมันพูดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ วิดีโอที่แล้วมีการบอกว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมีการลงมา retest แถวๆโซนสำคัญที่เป็น demand zone เนาะ พอมันมา retest demand zone มันก็มีการเด้งกลับไป เด้งกลับไปเนี่ยมันก็มีการกลับมา retest ครั้งที่สองนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันมีโอกาสจะกลับตัวขึ้นแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวมันเกิดเป็น จะบอกว่าเป็น bullish divergence ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอใช้เส้นขาวแล้วกันนะครับ พอเป็นสีดำแล้ว มันจะได้เข้ากับธีม YouTube ที่เปิดที่ทำรูปนะครับ ก็เกิด bullish divergence เหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะเด้งแรงได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็มีมีการเด้งขึ้นมานะครับ มีการเด้งขึ้นมา แต่เด้งขึ้นมาเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ retest ตัว trend line เส้นกดตรงนี้อยู่นะครับ โอเคแหละ in case ว่ามันมัน break trend line เส้นกดตรงนี้ไปนะครับ ก็ยังต้องมี retest สามเหลี่ยมตรงนี้อีกทีเหมือนกัน เนาะ อย่างไรก็ดีเนี่ย เราคาดหวังนะครับ เราคาดหวังในสินทรัพย์ที่เราเล่นกันส่วนมากเนาะ คู่ long เป็น ยู เอส ดี เนี่ย เราคาดหวังให้มัน retest แล้วมันก็กลับลงไปนะครับ จะ happy กว่า นะ จะกลับลงไป อีท่าไหนก็ได้อะเดี๋ยวหาว่าเขาลงเลยไม่ได้นะ เราก็หวังให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือภาพที่หวังนะครับ ภาพที่เกิดขึ้นจริงไม่รู้นะครับ เนาะ ก็ยังไงเฝ้าระวัง ดี เอ็กซ์ วาย ไว้ให้ดีนะครับ เพราะเย็นนี้มันดีดขึ้นมาเนี่ย อ่า ทองคำ อ่า BTC มันลงนั่นแหละ มันลงมัน อ่า BTC มีลงด้วยหลายสาเหตุนะครับ ก็เดี๋ยวไปว่ากันที่ BTC แต่ขอพูดทองคำนิดนึงครับ ผมไม่ได้อัปเดตทองคำอาทิตย์ที่ผ่านมานี่โดน ถ้าไม่ใช่ห้องนักเรียนนี่ด่าผมกระจาย <laughs> ห้องนักเรียนนี่คุยทองคำกันทั้งวันนะครับ ก็มีการ มีการลงทองคำมีการย่อมาลึกพอสมควร มาถึงแนวที่ผม พูดละ พูดทองคำแล้วกันนิดนึงนะ นิดนึง นิดนึง ไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลยนะครับ ทองคำนะครับทองคำ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการทำ overlap ฝั่งนี้นะครับ overlap ฝั่งอาทิตย์นู้นนั่นแหละพอเห็นอาทิตย์ที่ผ่านมาทำ overlap ฝั่งนี้นะครับ ผ่าน overlap เห็นไหมเกิด overlap ปุ๊บเนี่ยก็มีการเทลงมาแล้วเล่นอยู่ใน channel ตรงนี้นะครับสั้นๆพูดเร็วๆเลยนะครับอยู่ใน channel ตรงนี้เลยตรงเนี้ยก็มีการ คุยกันเมื่อเช้านี่แหละว่าเดี๋ยวมี ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันทำท่าทรงจะขึ้นเนาะ ก็ยังไงเฝ้าระวังในการลองมองในส่วนของ sell position ของทองคำดูตราบใดถ้ามันยังไม่เบรกกลับไปสักประมาณ สองหกเจ็ดสี่ สองหกเจ็ดสาม ประมาณนี้นะครับ มุมมองก็ยังเป็น น่าจะเป็น distribution ทำทรงเหมือนคล้าย distribution phase อยู่ นะครับก็เลยพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยทางเราก็เลยได้มีการตี descending channel ลงมาเนาะเราก็เล่นตาม descending channel นี่แหละนะครับตามกรอบตรงนี้เลยนะครับก็วันนี้ก็น่าจะอิ่มๆกันหลายๆท่านนะครับ ถ้าเกิดอยู่นะครับก็ น่าจะประมาณสัก สามพัน จุดมั้ง โดยประมาณนะครับและการลงเนี่ยนะครับมองเราการลงเนี่ยจุดแรกที่ผมมองมันผมมองที่ประมาณสองหกสี่ห้านะครับซึ่งเป็นแนว demand เก่าตรงนี้ เนาะ เป็น demand เก่าตรงนี้ก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ แถวแถวสองหกสามศูนย์เนี่ยผมว่าใช้ได้ในการที่จะมีโอกาสเด้งละ นะครับเพราะมันเป็น demand เก่าเหมือนกัน แต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่ลงต่อนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาได้ถึงแถวแถวโซนนี้เลย ประมาณสองหกหนึ่งสี่ อันนี้คือเป้าต่อไปนะครับที่มองจริงๆมันมีสองหก สองหกสองด้วยนะมีสองหกสองก่อนนะครับประมาณ Fibo ตรงนี้แหละสองหกสอง นะครับ ประมาณนี้เลยเป้าตามนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะถึงประมาณนี้ไม่รู้นะครับลองดูแล้วกันนะครับใครถือ position มายังไงก็ลองดูเพราะว่ามาถึงตรงนี้ descending channel เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเด้งไปแถว upper level ของ channel ก่อนนะครับทองคำประมาณนี้ เดี๋ยวผิดหัวข้อไงผมก็เลยต้อง ผมก็เลยต้องพูดของ นี่ก่อนนะครับ <laughs> เราพูดของของทองคำให้ด่วนๆก่อน แล้วเดี๋ยวก็มาต่อกันที่ BTC นะครับ BTC เจ็บคอมากเลย BTC BTC นะครับ BTC โอเคโอ้ขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอ ก่อนหน้านี้ยังยังดูกันน่ารักอยู่เลยนะครับ BTC เดี๋ยวขอดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ ภาพใหญ่เนี่ย BTC เนี่ย ผมผิดเองนั่นนะผมผิดเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนว่าว่าผมไม่ยอมรับผิดนะครับ ผมกาวว่าผมดมกาวว่าจะถึงหก จุดหกหกนะครับ ไม่ถึงหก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 สามไม่ถึงหกหกหกนะครับ กาวไม่แรงครับ เลยมีแรงไม่พอนะครับ ต้องเป็นทินเนอร์ละเนาะเรามาดูกันที่ time frame week ก่อนนะครับ time frame week เนี่ย เราคุยกันแล้วเนาะ ถ้าเกิดปิด week เนี่ย ปิดเหนือฝั่งนี้นะครับ ปิดเหนือแถวแถวราคาเนี่ยประมาณ หกสี่สอง เนี่ย เป็นจุดที่สำคัญเลย เพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือน breakdown แล้วก็เป็น change of character ด้วย ก็มีการปิดแท่ง week ได้สวยมากนะครับ สวยมากเนี่ยเป็น bullish filling เลยนะครับ bullish filling แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ มันก็มีการเทขายลงมา เทขายลงมาตรงเนี้ยมันมีหลายปัจจัยนะครับ เดี๋ยวไปดู time frame ย่อยกันที แต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยผมยังมองว่ามีโอกาสขึ้นได้สูงอยู่นะครับ เพราะอย่างที่บอกเลยจาก time frame week ที่เบรกมาเนาะ มันก็เบรกขึ้นมาเบรกจุดสำคัญมาแล้วแหละ และถ้าดู volume profile เนี่ย ตรงเนี้ยมันเริ่มเป็นโซนรับที่สำคัญละนะครับ ตรงประมาณ หกสามแปด เนี่ยครับ ถึง หกสี่ศูนย์ เนี่ยโซนเนี้ยเนาะ เดี๋ยวถ้าไปดูภาพย่อยเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นมันเป็น fib zone สำคัญเหมือนกันนะครับ ยังไงภาพใหญ่ยังยังมุมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้เนาะ ถ้าเกิดใครใครเป็นคนเทรดอ่าเทรดสั้นก็ไม่ได้เรียกว่าสั้นนะนะสองชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันค้างการย่ออยู่เยอะมากนะครับเนาะถ้าลองมาดูกราฟ time frame ย่อยนะครับ กราฟ time frame ย่อยเนี่ย ถ้าเราถ้าเราเปิดดูเนี่ย ถ้าเล่น Sto เนี่ยก็จะเห็นนะว่ามันมันค้างย่ออยู่นะครับ ผมเปิด Sto ให้ดูก็ได้ ไม่ต้องหรอกรู้กันอยู่แล้วนะครับ Sto เนาะเปิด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  เดี๋ยวหาว่าเขาไม่มี Sto ให้เขานะครับ เปิดดู Sto ก่อน Stochastic Stochastic โอเคนะครับ ตัว Sto เนี่ยมันเต็มละนะครับ Sto ตรงแถวโซนเนี้ยมันเต็มละ มันก็พยายามสู้มาจน Sto เต็มนะเพราะ Sto เต็มเนี่ยก็เลยมีการเทขายลงมาเนาะ เทขายลงมาก็ตามสภาพนะครับที่เห็น ก็มีการแจ้งเตือนนะ มีการแจ้งเตือนว่ามีมีโอกาสที่จะปรับย่อได้ย่อได้ถึงประมาณเท่าไหร่อาทิตย์ที่แล้วเราพูดกันแล้วนะครับ โซนแรกแถวๆประมาณสักแถวๆตรงนี้ประมาณหกสี่สองเนาะหกสี่สองตรงเนี้ยก็มีการสู้กันจริงๆนะครับ ตรงโซนนี้เลยนะครับ ก็มีการสู้กันแถวๆสักหกสี่สองนี่แหละเนาะสู้กันแล้วก็มีการลงมาต่อนะครับ ลงมาต่อตรงนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะอะไร เพราะตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวพอเราดู time frame ใหญ่ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็น fib zone สำคัญนะครับ ตั้งแต่อดีตละ โซนนี้เลยนะครับ ถ้าเราลองดูอดีตนะ ผมปิด วี อาร์ วี พี ให้ จะได้เห็นตรงนี้สำคัญหน่อยนะครับ fib zone ตรงนี้สำคัญยังไงสำคัญคือ fib zone ตรงนี้มันเป็น fib zone ตั้งแต่อดีตที่มันชนหลายครั้งมากๆนะครับ โซนเนี้ยนะครับ เป็นโซนที่เป็นทั้งแนวต้านนะครับ เป็นโซนที่เป็นทั้งแนวต้านและเป็นทั้งแนวรับนะครับตรงนี้ fib zone ตรงนี้เป็น critical area เลยเป็น major area เลย ครั้งเนี้ยที่มันมีการเทลงมาเนี่ยแล้วมาเด้งตรงจุดนี้ผมว่ามันไม่ได้แปลกอะไรนะไม่ได้แปลกอะไรก็เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะลงมาแล้วก็จะมีสู้กันที่ตรงนี้นะครับ มุมมองเนี่ย คิดว่ายังยังน่าจะสู้กันตรงนี้อยู่ นะครับยังน่าจะสู้กันแถวๆโซนนี้อยู่มุมมองเนี่ยอาจจะออกได้สองหน้านะครับส่วนตัวเบื้องต้นตรงนี้นะ ออกได้สองหน้าดู แบบแรกเนี่ยก็อาจจะมีการ sideway สู้อยู่ที่ตรงตรงนี้ก่อน นะครับตรงนี้น่าจะติดแถวๆ fair value gap ข้างบนอยู่แหละผมเดา fair value gap นะ ไม่ได้เปิดอันที่มี fair value gap ให้นะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปส่วนที่สองเนี่ยอาจจะลงมาเล่นโซนล่างนะครับ flip โซนล่างอยู่ที่ แถวๆประมาณหกสองห้า หกสองแปดประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีการหลุดลงมาเล่นข้างล่างเขย่าใจหน่อยนึงนะครับถ้าหลุดหกสองแปดไปเนี่ยผมก็ ให้สุดท้ายเลยยังพูดเลขเดิมทุกครั้งนะครับหกหนึ่งศูนย์ เนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านก็น่าจะลงมาเล่นโซนนี้ แล้วก็ไปเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูว่าผมผมชอบสีแดงกับกับกับสีเขียว เขียวมันเป็นนักซิ่ง แดงเป็นนักสู้ นะฮะก็สอง scenario นี้ที่มองไว้นะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะ sideway สู้กันตรงนี้แล้วก็กลับขึ้นไป หรือว่าย่ออย่างมากเนี่ยแถวๆมาประมาณสัก นี่แหละหลุดหกหลุดหกสองแปดที่เล่นมาก็มา flip โซนสู้กันแถวนี้ ประมาณหกสองจนถึง หกสองแปด sideway กันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไป มุมมองยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับเพราะตอนนี้ Sto ก่อนนั้นที่บอกมันค้างเนาะ มันค้างย่อก็มีการย่อลงมาละ ประกอบกับนะครับประกอบกับถ้าเกิดว่า ดูข้อมูล Data on Chain นะครับตอนนี้ตัวของ Info ของ BTC อี ที เอฟ เนี่ยมีมากขึ้นนะครับมีมากขึ้นก็มีโอกาส มันเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันครับเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีของ demand demand ของ Bitcoin ดีกว่านะครับก็มีโอกาสที่จะ ไปได้อีกนะครับในระยะยาว ไปได้อีกในระยะยาวนะซึ่งดูดีนะผมว่าก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นอกจากนี้มีสัญญาณอีกอ่ะเดี๋ยวผมดู time frame เล็กให้ก่อนอ่ะใช่เป็นโซนแนวรับที่ผมตีไว้ นะครับสำหรับอันนี้มันจะลกตาหน่อยเนาะมันสำหรับไว้เล่นสั้น แล้วก็อย่างที่บอกเลย sideway โซนนี้แล้วก็ขึ้นกลับไป หรือว่าจะลงมาเล่นโซนล่างแถวๆนี้อีกทีหนึ่งที่เป็นโซนที่เป็น consolidate หรือ correction กันตรงนี้อยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะเล่นโซนนี้ นั่นแหละนะครับหรือมองโซนกว้างเลยนะครับแถวๆสักประมาณหกสองแปด จนถึงนี่แหละ หกสี่สองนะครับก็คือกรอบนี้ ก็ได้เหมือนกัน นะครับเราจะมองกรอบเล่นกรอบใหญ่ เล่นกรอบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าหลุดไปนะครับ ถ้าหลุดไปก็ ตรงนี้ที่บอก หกหมื่นหนึ่งพัน อันนี้โซนสุดท้ายที่ผมจะมองรู้สึกว่ามันเป็น bearish มากๆละ นะครับ แบบนี้ก็ น่าห่วงครับ ตอนนี้ก็ยังคิดว่าเป็นการ consolidate ปกติ นะครับ การย่อลงมาเพื่อสะสมกำลังตามปกติ เพราะว่าถ้ามองจาก time frame ใหญ่มันยัง มันยังไม่ได้เสียทรงขนาดนั้นนะครับ ปิด week มาสวยขนาดนี้นะครับ ยังไม่เสียทรงเลย ลองดู ดูให้มัน บางคนก็ชอบรกๆอ่ะ บางคนก็ชอบไม่รก <laughs> นะครับ ผมพอรกไปนักเรียนก็บ่นว่ารก บางคนก็บอกว่าน้อยไป คนน้อยไปนะครับ นะครับ ดู trend line เนี่ยมันยังไม่ได้เสียทรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ยังยังพอเป็นไปได้อยู่ใน time frame day เนาะ ก็ลองดูครับ ว่าจะยังไงกับกันต่อไปนะครับสำหรับ Bitcoin ก็ทำตามแผนครับ อย่างน้อยเนี่ยถึงจุดที่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะบอกมันยังไม่ถึง หกหกหก ที่ผมพูดก็จริงนะ แต่ หกหกหก จนถึง หกเจ็ดศูนย์ เนี่ย ผมพูดไว้ครั้งที่แล้วว่ามันเป็นแนวต้านสำคัญเหมือนกัน นะครับ เพราะมันเป็นคราวที่แล้วที่ติดกันมาตลอดนะครับ หกหกหก เนาะ ภาพคราวที่แล้วบอกไปละ ก็ยังไงก็ลองดูครับ วางแผน position ดูนะครับ จะยังไงก็ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ต้องกลัวตกรถนะครับ โอกาสมันมีเสมอ ให้เรานะครับ อ่า อีก Data หนึ่งที่เมื่อกี้ดูไว้ ดู ดูได้ไว้ว่า อ๋อ อีกสัญญาณหนึ่งเนี่ยที่มันส่งสัญญาณ bullish ให้เราเนี่ย เนื่องมาจากว่าเราเคยคุยกันแล้วนะครับ September นะครับ September ก็ส่วนมาก สิงหา จะเป็นเดือนที่แดงมากที่สุดเนาะของ BTC แต่ว่าปีนี้ เออโชคดีนะครับ อย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้น อยู่ทุกครั้งเลย ถ้ากันต้องพูดคำนี้จากจากกราฟนะ ผมอธิบายตามกราฟนะครับ ไม่ได้คิดเองนะครับ ทุกครั้งเลยเนี่ย ทุกครั้งที่ September ปิดเขียวนะครับ อีกสามเดือนที่เหลือ quarter ที่เหลือเนี่ยเขียวตลอด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างนี้ นะครับ ไม่มี ไม่มีที่ September ปิดเขียวแล้ว <coughs> และเดือนที่เหลือสามเดือนมันจะไม่ปิด ครับ ก็ถ้ามองเป็น quarterly ก็จะเป็น คิว สี่ นี่มีโอกาสเขียวสูงมากนะครับ เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ สามเดือนที่เหลือเนี่ยคนก็หวังว่ามันจะเขียวเนาะ เพราะอดีตเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนมาก มอง history repeat itself เนาะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ BTC พยายามมาอธิบายอ่ะ <laughs> มาขี้เกียจพิมพ์นะครับ โดนบ่นแล้วไงว่าผมนัดไลฟ์แล้วไม่ได้นะ ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ตัวไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ทำงานเยอะแล้วก็ป่วยด้วย นะครับ ฝนมันตกนะครับ อากาศมันเปลี่ยน นะครับ แอบดูเกมผมไม่ได้นะ เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับ BTC เนาะ สั้นๆ ง่ายๆแบบนี้ ขอคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ยังไงขออภัยนะครับ หลายๆ หลายๆห้องเลยวันนี้ผมไม่ได้แวะเข้าไปเลย เพราะว่างานยุ่งด้วยแล้วก็ป่วยด้วยนะครับ ก็ยังไงขอบคุณนะครับที่ติดตาม กดไลค์และกด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ แต่ว่า คนทำก็เก่านะครับ เก่ามานานแล้วนะครับ ไม่ไม่ได้ออกจากโลกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ